กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC ทางช่องทุกทุกท่านครับ มาพบมาเจอกันช่วงบ่ายนะครับเป็นแนวทางนะครับเป็น ช่วงบ่ายจะเป็นคลิปที่2นะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางที่จะนำเสนอครับในคลิปนี้ จะเป็นแนวทางของพ่อกล้วยนะครับ แนวทางของพ่อกล้วย จะเป็นชุดสรุปบนนะครับ ชุดสรุปบน ชุดล่างปล่อยไปแล้วนะครับดับล่างปล่อยแล้ว คงเหลือชุดบนนะครับ FC สำหรับเลขดับนะครับเดี๋ยวแอดวิไลจะนำเสนอให้ติดตามกัน ครับในคลิปนี้บอกเลยว่าจะเป็น ชุดสรุปบนของพ่อกล้วยนะครับ เดี๋ยวจังไดรอติดตามกันเอา FC คุณพ่อคุณแม่นะครับเขามาติดตามแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ ให้กำลังแรงใจแอดวิไลนำนะครับ ที่แอดวิไลได้แจ้งนะครับ มื้อนี้อาการปวดฟัน กับปวดฟันทั้งวันเลยนะครับมื้อนี้ อย่างใดก็มาพบมาเจอกันคือเก่า นะครับชุดสรุปบนพ่อกล้วยนะครับมาในคลิปนี้ ส่วนพูดคุยกันอยู่นี่นะครับคุณพ่อคุณแม่ เตรียมสมุดปากกาไว้เลยนะครับ สรุปบน สรุปบนพ่อกล้วย สรุปบนพ่อกล้วย1 ตุลาคม ครับสำหรับสรุปบนนะครับ เข้ามาเบิ่งกันนะครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา คุณพ่อคุณแม่เขียนตามเลยนะครับ แนวทาง สรุปบนของพ่อกล้วยนะครับ1 ตุลาคม เริ่มจากเลขวิ่งกันก่อนนะครับ FC วิ่ง 5 กับ 6 นะครับ 5 กับ 6 บนอย่างเดียว10 บน หลัก10มี4มี5มี6มี7นะครับ ต่อไปหลักหน่วย หลักหน่วยมี3มี4มี5มี6นี่คือ หลัก10หลักหน่วยของพ่อกล้วยนะครับ แล้วก็เลขวิ่งนะครับเป็นบนอย่างเดียว คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี ก่อนจะไป เบิ่งชุด2ตัวนะครับมีชุด3ตัวนะครับมาฝาก นี่เป็นชุดคัดชุดสรุปนะครับ FC ชุด3ตัวเริ่มจาก0 5 6 2 7 5 3 6 5ต่อไปครับ0 7 5แอดวิไลลงไห้เบิดเลยนะครับเพราะว่าพ่อกล้วยส่งมา6ชุดนะครับชุด3ตัวบน2 5 6 3 6 6ครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเบิ่งมาเบิ่งชุด2ตัว คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอกันเลย ชุด2ตัวนะครับ จะมีอยู่แค่5ชุดเท่านั้นครับชุด2ตัวเริ่มจาก 5 6 6 5สำหรับ ชุดนี้พ่อกล้วยกลับให้พร้อม 6 5 5 6 นะครับ ต่อไปครับ 7 4 7 5 ชุดสุดท้ายครับคือ เป็นเลขเบิ้ลครับ 6 6คุณพ่อคุณแม่ชัดเจนบ่เนาะตัวเลขแนวทางนะครับ นี่คือตัวเลขแนวทางนะครับของพ่อกล้วยนะครับ กับตัวเลขแนวทางของพ่อกล้วย สรุปชุดบนเดี๋ยวแอดวิไลปรับมุมกล้องให้ไหมนะครับ เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่จะเห็นบ่ชัดเจน โอเคนะครับ แคปหน้าจอกันเลยนะครับ ครับแอดวิไลจะทวนอีกรอบนึงแป๊บเดียวนะครับ ใส่เวลาบ่โดน นะครับ ตัวที่พ่อกล้วยมักพ่อกล้วยชอบนะครับก็คือจะเป็นชุดนี้นะครับ FC ตัวเลขแนวทางชุด3ตัวนะครับ เนี่ยนะครับ3ชุดบน นะครับแล้วก็สำหรับชุด2ตัวบนนะครับจะมี5 6 6 5 7 4 7 5แค่นี้แล้วก็6 6นะครับ นี่เป็นสรุปบนนะครับของพ่อกล้วย นะครับ ก็เต็มหน้ากระดาษเลยนะครับลงให้วันที่ ก็คือพ่อกล้วยส่งมาแบบนี้นะครับแอดวิไลก็ต้องนำเสนอแบบนี้นะครับ วันเสาร์ที่27กันยายน นะครับมือสรุปแนวทางนะครับ68สรุปให้แล้วนะครับแคปหน้าจอกันเลย นี่เป็นตัวเลขแนวทางสรุปชุดบนของพ่อกล้วยนะครับ ถือว่าเป็นชุดคัดมาแล้วนะครับ ชุด2ตัวก็มีแค่นี้นะครับ5 6 6 5 7 4 7 5แล้วก็6 6แค่นี้บนอย่างเดียวหรือว่าคุณพ่อคุณแม่มักชุด3ตัวบนจัดเอา นะครับเนี่ยมี6ชุด0 5 6 2 7 5 3 6 5 0 7 5 2 5 6 3 6 6นี่คือชุด3ตัวบน คลิปนี้แอดวิไลจากลากันไปนะครับให้ FC ทางช่องอยู่ดีมีแห้งเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ